มึงจะดูดก็ดูดเลยที่ไพ่กูก็ยืนเก่งปากไปเถอะ กูกล่าวว่าไอ้เด็กคนนั้นไม่ดูดนี่เสร็จกูแน่
เข้าก็ไม่รู้เข้า
จะไปรู้ได้ไงแล้ว
บ้ายาไปจัง
โอ้โห
โอ้โห
โอ้ยพี่ร้อนใจห้าเลยใส่มาซะยาวเลย
นี่มันกลัวเล็ดกลัวรอดมาขนาดนี้นะ
มันยาวไปไง
เออยาวไป ทำอะไรอ่ะ
อันขึ้นมาหน่อยแล้ว
ยาวอ่อนมึงนี่เอาทอดดีๆด้วย
เออ
อะไร
เข้าเห็นเกงกูหมดแล้วเนี่ย
ก็มันตื้น
เออบังกูก่อน
รู้แล้ว
บังก่อน
มันตื้นมันตื้นมา โอ้โห
เกี่ยวกับเห็นลายกางเกง
โอ้โห
อายเข้า
เฮ้ย ขอเซลฟี่หนึ่งคน มึงนึกยังไงใส่ตัวนี้เนี่ย อุ้ยไอ้ช้างตัวนี้ไม่ใช่ช้างธรรมดา
อะไร
มันมีงวงหลังแล้วก็มีงวงหน้าด้วย แต่งวงหน้านี่จะกุดๆหน่อยนะ โอ้ย เออ